เอาขี้มันออกนะครับ ตัวนี้ไขมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาไว้ ตัวนี้ ตับหวานนะครับ เอาไว้คือกัน อันนี้ก็ โยนเข้าปลาไปเลยนะครับ เอาหนังออกนะครับ ถอดเสื้อเลยนะครับ ถอดเสื้อเลย ล้างออกไปนะครับ ติด นำขาออก เรียบร้อยนะครับ ล้างเลย เดี๋ยวถาไปเบิ่งตอนกรอกเลยครับ เรียบร้อย ครับ หลังจาก คั่วเสร็จแล้วนะครับเราก็ ทำการฝักกันเลยครับ สับให้ ละเอียดนะครับ แล้วเราก็จะนำไปตำกับ เครื่อง ที่เราเตรียมไว้นะครับ สับให้ละเอียดนะครับ พวก ขาพวกอันนี้นะครับ หัว เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนกัน อันนี้ต่อไปเลยครับ ครับก็มาถึงขั้นตอนตำเครื่องนะครับ ตะไคร้นะครับ มีหอมแดง กระเทียม แล้วก็ พริกนะครับ ย่านเผ็ดนะครับ <laughs> ใช้ แค่นี้นะครับ ใบมะกรูด นี่จะ ทำการ ทำตะไคร้ก่อนนะครับ ตามเลยหอมกับกระเทียมนะครับ พริก สรุปแล้วใส่เบิร์ดเลยนะครับ ใบมะกรูด ครับหลังจากตำ สมุนไพรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะนำ ใช้เอา กบใส่เลยนะครับ กบสับของเรา เดี๋ยวน้ำมันออกก่อน ปรุงเครื่องด้วย เกลือนะครับก็ เพิ่มเกลือลงไปนะครับ ให้นัวนัว นัวแห้งแล้วมันสีเข้ม รสดี เบิดละ ไม่ได้ใส่เบิดหอนะครับมันมันมีแค่นี้ พริกไทย เพื่อความหอมกลมกล่อม อาริมาโตะ ทำเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน หายก็รักกบมันนี่ เหนียวตุยๆ ซีอิ๊วขาว ตาเด็กสมบูรณ์ ไม่รู้ไม่รู้ เด็กสมบูรณ์ ขาดไม่ได้เลยไม่รู้
Yeah.
ครับ ที่แล้วก็ พวก ตับนะครับ ที่เขาแยกออกมา เดี๋ยวมันจะเละก่อน ใส่ไปเลย ตัวนี้พิเศษนะครับบริตัดขา ก็จะ นำกบยัดใส่ในนี้ด้วยนะครับ ยัดลงไปนะครับท้องก็ดังปองนะครับ อาหารอีสานพื้นบ้านนะครับ กบอั่ว ตอกนะครับ ห่อยไปเลยนะครับ เพื่อจะนำไปตากแดดนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ สวยงาม แล้วถาไปเบิ่งตอนเสร็จเลยนะครับ หลังจากเสร็จแล้วนะครับ ผลงาน รอไป ตากแดดได้เลยนะครับตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวไปตากแดดไปเบิ่งเลยครับ ครับ หลังจากตากแดดนะครับ ก็นำมาทอด หรือบางคนก็เอาไป ย่างก็ได้นะครับ โอ้ น้ำมัน ทอดทำเมนูอาหารนะครับ ทำไป ประกอบอาหาร มื้อนี้ก็สิมีเมนูตำบักถั่วนะครับ ว้าย โอ้ อืมอืม น้ำฮ้อน <laughs> ผงใส่ ครับ ผลงานครับ เอามาประกอบอาหารนะครับ ดำแหน่เด็กน้อย <laughs> ทอดนะครับ กับตำบักถั่ว กินกบบ่อีหล่ะ กินบ่ อ้ำไม่ กินเบิดบ่ได้เด้ ครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ อ้ำ <laughs> ขอบคุณครับ